ต้อนรับวันวาเลนไทน์ด้วยโปรเด็ด KETHY ดูแลผิวดูแลหัวใจนะคะ มีแค่วันเดียวเท่านั้น ต้องบอกว่าโปรเด็ดอันนี้เกดจัดแค่วันเดียวค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะต้องขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่อุดหนุนกับ KETHY ด้วยนะคะสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาว่าอยากจะรู้เคล็ดลับในการกินแล้วบำรุงผิวดูแลผิวสำหรับคนที่อายุแบบ 40 บวก อย่างเกดเอง 48 นะคะ อยากจะได้ทั้งผิวสวยใสด้วยอ่อนวัยด้วย แล้วก็ดูแลเรื่องของฮอร์โมน เพราะวัยเนี่ยใกล้วัยทองแล้วควรจะกินอะไร หลายๆคลิปนะคะ เกดก็แนะนำไปว่าควรจะกินพุทราจีน อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับเลย เป็นสมุนไพรจีนที่แพทย์แผนจีนแนะนำเลย ในพุทราจีนเนี่ยเขาจะมีวิตามินแบบหลากหลายเยอะมากๆ ถ้าใครศึกษานะคะจะรู้ว่ามันเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์กับผู้หญิงเราเลยค่ะ วันนี้เกดก็เลยจะมาบอกสู่กันฟังนะ ว่าตัวนี้คือตัวเด็ดเลยที่เกดกินอยู่เป็นประจำ เพราะช่วงนี้เนี่ยเกดรู้สึกว่าในเรื่องของอายุ 48 ใกล้ 50 ประจำเดือนเนี่ยเราต้องระวังละใกล้วัยทองจะมาไม่ปกติไหมมามากเกินไปส่งผลกับผิวด้วย เพราะว่าถ้าช่วงฮอร์โมนที่มันเหวี่ยงนะคะ ใครที่อายุใกล้กันต้องระวังนะ ฮอร์โมนเหวี่ยงก็ส่งผลให้เกิดฝ้าฮอร์โมนได้ เกิดจุดด่างดำได้ และผิวแห้งกร้านค่ะ วัยที่ใกล้หมดประจำเดือนผิวจะแห้งและรู้สึกว่าร่างกายรูปร่างก็จะไม่สมส่วนเท่าเก่า เกิดเซลลูไลท์ได้ง่าย กินอะไรก็จะย่อยยาก แล้วก็เกิดไขมันสะสมเป็นเซลลูไลท์ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเนาะ รู้สึกร้อนวูบวาบ พวกนี้จะเป็นอาการของวัยทองทั้งหมด ก็เลยแนะนำเลยนะคะสำหรับพุทราจีน วันนี้ต้องบอกว่าพุทราจีนประโยชน์คืออะไร ต้องขออนุญาตอ่านนะคะ พุทราจีนเนี่ยก็จะมีวิตามินรวมเลย วิตามิน A วิตามิน B B ของเขาเนี่ยก็มีหลายนะ หลายอย่างเลย B1 B2 B6 B12 มีวิตามิน C อยู่ในนั้นด้วย แล้วก็มีธาตุเหล็ก มีแคลเซียม มีไฟเบอร์นะคะ ทีนี้เนี่ยกินทำไม A เนี่ยต้องบอกว่าวิตามิน A ก็ช่วยบำรุงสายตาค่ะ ยิ่งวัย 40 บวกไปแล้ว สายตาเราเริ่มสายตายาวแล้วนะ ไม่ใช่แค่เราเนี่ยจะรู้สึกฝ้าฟางหรือมัวได้ ก็คือด้วยวัยด้วยอายุเราก็ต้องบำรุงสายตา ส่วนวิตามิน A ก็จะช่วยเรื่องของลดจุดด่างดำ เรื่องรอยแผลเป็นด้วยค่ะสำหรับคนที่เป็นฝ้าก็เลยแนะนำเลยนะคะสำหรับพุทราจีน ส่วนวิตามิน B ก็จะช่วยในเรื่องของอาการเหน็บชาบำรุงระบบประสาททำให้นอนหลับดีด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของวิตามินซีเนาะก็คือเพิ่มภูมิต้านทาน แก้หวัด แล้วก็ช่วยให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ แล้วมีในนี้เนี่ยก็จะมีแคลเซียมก็จะบำรุงกระดูกและฟันสำหรับผู้หญิงวัยทองนะใกล้วัยทองอย่างเรา 40 บวกกระดูกและฟันจะได้แข็งแรง ป้องกันเรื่องกระดูกพรุนด้วย ในส่วนของลดจุดด่างดำเขาก็จะมีอยู่แล้วนะในนั้นสารต้านอนุมูลอิสระด้วย รวมถึงทำให้เราขับถ่ายดีเพราะมีไฟเบอร์ค่ะ วันนี้ก็เลยเป็นโปรโมชั่นนะสำหรับทุกๆออเดอร์ที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ KETHY 500 บาท เกดก็ แจกฟรีเลย พุทราจีนไส้วอลนัทค่ะ จะเห็นวอลนัทแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะ ชิ้นใหญ่มากอันเท่ามือเลยนะคะอย่างนี้ ทุกออเดอร์ 500 บาท แถมฟรี 1 ชิ้นแบบนี้เลย ถ้าสั่งซื้อชุดดูแลฝ้าก็รับไปเลยนะคะ 2 ชิ้นแบบนี้ไปรับประทานกันบำรุงนะคะ ส่วนวอลนัทที่อยู่ในนี้แน่นอนก็ต้องมีประโยชน์เช่นกันค่ะ วอลนัทจะมีไขมันดีนะคะ ตัวดีเลยให้เรา รวมไปถึงวิตามิน E ด้วย ก็จะลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ดูแลเรื่องของความดัน ทีนี้เนี่ยวิตามิน E ก็ต้องลดริ้วรอยด้วยใช่ไหมคะ ช่วยเรื่องลดริ้วรอย ให้หน้ากระจ่างสวยใส ต้องบอกว่าในตัวทั้งพุทราจีนทั้งวอลนัทก็ช่วยเรื่องหัวใจด้วยในวาเลนไทน์นี้หัวใจเราต้องดีผิวพรรณเราต้องได้เนาะมีความเปล่งปลั่งแล้วก็ดูแลทั้งฮอร์โมนด้วย ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆที่เกดจัดวันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับทุกๆออเดอร์ 500 บาทรับไปเลยค่ะ 1 ชิ้นแต่ถ้าซื้อชุดดูแลฝ้านะคะ ก็รับไปเลย 2 ชิ้นแบบนี้จากใจ KETHY ค่ะสำหรับชุดดูแลฝ้าถ้าสนใจนะคะ ก็จะมีด้วยกันก็คือเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิวเราเปล่งปลั่งอิ่มน้ำขึ้น และลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ตัวถัดมาเกดใช้ทุกวันเลยตัวนี้ก็เด็ดเช่นกัน BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก กันแดดแล้วออร่าหน้าใสด้วย และสบู่ในชุดนี้ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ทักเลยนะคะ